แล้วเนี่ยเขาร้ายนะแหมบทบาทเขาเห็นป่ะตอนเนี้ย ตอนขุนศึกทำเป็นเล่นไม่เป็นกั๊กนี่หว่า พอเป็นตัวไปเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หงสะบัดลาย นะโอ้ยของเยอะนะหล่อน แหม นะฮะทำเป็นเล่นไปนะอนาคตไกลครับน้องผมน้องผมนะ อย่าเผลอแล้วกัน เอาหายแม่วะ ตายแล้ว ดีนะยังไม่พูดอะไรเยอะเนี่ย แม่ เออมันเป็นการแสดงนะแม่นะ มันไม่ได้มีอะไรนะครับผมไม่ได้เป็นคนล็อกแรกครับผมไม่ได้ล็อกแรก โอ้ยตายแล้วกูใช่ไหม ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะที่อุตส่าห์พาน้องใบเฟิร์นมานะฮะ ผมถ่ายละครกับน้องเฟิร์นผมไม่ได้แตะอ่างเลยเลยนะแม่นะ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยคุณศึกแม่ดูได้เลยนะผมเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย ร้องเพลงดีกว่า ทางออกที่ดีที่สุด เฮ้ย แบกหัวใจมาหนักหนา ลมฝนพัดพามาก็ไกลแสนไกล อยากขอยืมรอยยิ้มแก้มใส สักพักหัวใจได้ไหมคนดี มากับแมวหิวโซลงทางยังมีคนวางข้าวอาหารเลี้ยงฟรี กับคนจรพลัดถิ่นอย่างพี่ไม่ยอดยายีคงไม่ทิ้งให้ ตายหนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น แล้วน้องจะพอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานพี่คงหวังใจโย ขอแก้วตาอย่าเพิ่งใส่คนเดินทางไกลมาตั้งหลายกิโล ใจของพี่คงร้องไห้โฮถ้าน้องเซโนพี่คงเป็นไข้ตาย หนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ถ้าน้องจะขอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงร้องชัยโย หนุ่มหัวใจพเนจรเร่ร่อนมาจากแดนไกล มาขอที่พักใจ พักกายให้คลายหนาวสั่น ถ้าน้องจะขอเกื้อหนุน ทำบุญกับพี่สักวัน ข้าวไข่เจียวสักจานกับแตงโมหวานหวานพี่คงร้องชัยโย ยิ่งจะได้อยู่นานอยู่กับคนตาหวาน